ไลฟ์
ยินไปไหนอะ
มีไลฟ์อะไรนี่
ลองแลกเครื่องวุ่น
นะ
มา YouTube เลยนะ
เออกับมันไป YouTube เลย เบอร์ไลฟ์ YouTube เบอร์
ฮัลโหลครับผมฮัลโหล test test ครับ test อ่าทดลองใช้กล้อง GoPro ไลฟ์สดครับทุกคนตอนนี้ผมก็ลองดูกับบ่าวจักรพาลุยครับ อ่า ต้องเรียนรู้ก่อนครับผมก่อนจะเอาไปทำ ไลฟ์จริงนะครับ ตอนนี้บ่าวจักรนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูบ่าวจักร
ครับ ขึ้นมา
ตอนนี้ก็น่าจะขึ้นแล้วแหละนะผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูเครื่องมือถือของบ่าวจักร ไปดูที่ช่องผมว่าขึ้นไหมนะครับ <coughs> ก็เช้าเช้าก็ดื่มกาแฟนะครับผมตอนนี้ก็กินไปหมดแล้วผมก็เติมน้ำร้อนสองคนบ่าวจักรพาลุยนะครับ ลุยทุกที่ ที่มีปลานะครับโอเค เห็นหน้าชัดแจ๋วเลยครับผม โอ้โหนี่ตรงนี้ก็ร้านเล็กยะลานะครับอ่า
เล็กยะลานี่เลยครับ
ครับก็มีช่วงบ่ายก็ขายร้านขายก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บ พี่ปุ้ยพี่ปุ๋ย พี่ปุ้ยอ่าสามสิบสี่สิบ ห้าสิบหกสิบ ราคาพิเศษนะครับ ราคาธรรมดาก็สามสิบบาทก็มีเกาเหลา มีเกาเหลาธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบนะครับ ก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ
หน้าร้านก็มีเซเว่นมีบิ๊กซี
อ่า มีเซเว่น แล้วก็นี้หน้าร้านผมก็ขายลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ตอนนี้กำลังมานิดๆหน่อยๆครับ ก็สั่งไว้หลายเจ้าครับลอตเตอรี่ สั่งเยอะเอ่อสั่งเจ้าเดียวไม่ได้สั่งมาจากสนามบินน้ำเดี๋ยว สั่งเจ้าเดียวเกิดมันปลิว
ใช่
เงินหายหมดครับถ้าว่าสั่งสักสี่ห้าล้าน ยังเหลือ ปลิวสักล้านสองล้านไม่เป็นไร พอรับได้อยู่แต่ถ้าปลิวหมดเลยก็ซีเบ้งถิงทึงครับ เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับทุกคน สอบถามได้ครับ อ่าเดี๋ยวก็ประมาณ สิบโมงเช้า ก็จะไปดูกัดนะครับ
นี่เลยเก้าครึ่งเนี่ยสิบโมงไม่ทัน
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวเราไปถึงกับไปเลย
อ่าประมาณสิบโมงกว่าๆนะ
เก้าโมงกว่า
สิบโมง อ่าเก้าโมงกว่า
ๆถ้าสิบโมงเดี๋ยวต้องทำงานไม่ทัน
ๆอ่า
ไม่นุ่มขึ้น
อ๋อที่ผมขึ้นกันเนาะ
ขึ้นไหม
อ๋อคุณเปิดตรงไหนวะ
ไหน
นี่ อ๋อ
มันขึ้นเบื่อมันไหลผ่านมือถือ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่คือเราเราท้ายกับกองไง
เหรอ ก็ทดลองนะครับสวัสดีก่อนนี่ เดี๋ยวผมคอมเมนต์เข้าไป เออก็ดีนะ อ่าเห็นไหม โอเคครับนี่ ทดสอบด้วยกล้อง GoPro นะครับทุกคน ชัดไหมครับเสียงมาชัดไหมครับทุกคน <coughs> ถ้าชัดก็คอมเมนต์มาบอกด้วยครับ โอ้
ครับไปเลย
อันนี้ใช้เน็ตบ้านนะครับใช้เน็ตบ้าน อ่าไลฟ์สด ถ้าเราออกไปข้างนอกนี่เราต้องหาอีกหนึ่งเครื่อง เพื่อมาใช้สัญญาณเน็ต อันนี้ก็เริ่มรู้หลักแล้วครับ ก็ไลฟ์ไปกี่นาทีแล้วเดี๋ยวสักสักสองสามนาทีเดี๋ยวผมก็ลงไลฟ์นะครับทุกคน <coughs> หากมีอะไรเพื่อนๆสงสัยก็ ถามได้ครับ ก็ตอนนี้อ่าใครอยากจะซื้อ กัดหรือ อุปกรณ์ตกปลานะครับเข้าไปที่ช่องบ่าวจักรพาลุยนะครับที่หน้าจอเลยครับ
แต่ช่องสวัสดีครับผมเล็กยะลาก็ได้ แต่ว่าต้องไปในคอมเมนต์
อ่า ในคอมเมนต์
ก็คือกดผ่านลิงก์เลย
ใช่
ผ่านลิงก์เลย เพราะว่าในคลิปนั้นเราเราก็จะปักหมุด อ่าสินค้า เหมือนกับว่าเราใส่ตะข่ายดักปลา เราก็จะปักหมุดสินค้าตะข่ายดักปลาก็คือปักหมุดลิงก์ผ่าน Shopee เลย ก็เพื่อนๆก็สามารถสั่งได้ในอ่าช่องสวัสดีครับผมเล็กยะลาได้เลย
ช่วงนี้ บ่าวจักรกับบ่าวเล็กจะเป็นพ่อค้าขาย
อ่า
กัด
ใช่
อุปกรณ์ตกปลานะครับ
อุปกรณ์ตกปลาอุปกรณ์หาปลาก็คือคลิปคลิปไหนเราทำแนวอะไรเราก็จะเอาสินค้านั้นปักลงไปด้วย
เพื่อ อยากอยากจะได้รายได้พิเศษ
นะครับ อ่า
อ่าเผื่อได้สักกินขนมสัก
ใช่
เดือนหนึ่งสักสองสามร้อยก็ยังดีครับ
แต่ก็อ่าเราเราก็อยากให้เพื่อนๆอ่าใช้ของที่ว่าดีมีคุณภาพอ่าเพราะว่า
ได้ซื้อขนม มีมีคุณภาพ
อ่าสินค้าที่บ่าวจักรกับอ่าสวัสดีครับผมเล็กยะลาปักหมุดหรือว่าของบ่าวจักรที่ว่าใส่ลงไปในตะกร้าก็คือของที่เราเคยสั่งมาใช้
อ่าใช่ของใช้ประจำวันอ่ะ
อ่าของของที่ว่าใช้ในในคลิปเลย ไม่ใช่ว่าไปเอาอ่าของของอื่นมาลงไม่ไม่ใช่นะครับ ก็คือของที่ว่าใช้อยู่ว่าคุณภาพใช้ดีจริงก็เลยอ่าใส่ตะกร้า ลงในคลิปให้อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับ หรือว่าทุกๆคนที่ว่าอยากจะอ่าซื้ออุปกรณ์ตกปลาที่มันมีคุณภาพก็สามารถสั่งในตะกร้าของคลิปบ่าวจักรได้ หรือว่าในลิงก์ คอมเมนต์ของสวัสดีครับผมเล็กยะลาได้ ก็คือสั่งผ่าน Shopee ส่วนผมสองคนก็คือแค่เป็นตัวแทน
อ่าได้ค่าคอมมิชชั่น
อ่า ใช่ได้ค่าคอม
พอได้
กินขนมใช่
ขนม พอได้ซื้อกินขนม
ก็ ก็สินค้าหนึ่งก็ได้ ไม่มากสิบบาทยี่สิบบาท ตอนนี้ก็คืออ่า อ่า อ่าทุกคนอ่าเพื่อนๆก็สามารถอ่าสนับสนุนสินค้าได้ก็บ่าวจักรกับสวัสดีครับผมอ่าเล็กยะลาก็ได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆในการอ่าหรือไม่ก็ค่าน้ำมันรถในการทำคลิป ครั้งต่อๆไป หรือไม่ก็เราก็ได้อ่าเอาไปซื้ออุปกรณ์หาปลาที่ว่าอ่าที่ แบบใหม่แล้วก็เราเอามาทดลองดักให้ดูถ้าว่าดีปุ๊บเราก็จะปักสินค้าเข้าไปในในคลิปแล้วก็ในลิงก์ด้วยอ่าเพื่อนๆก็สามารถสั่งได้เลยถ้าอยากได้ เพราะอ่า เราจะไม่เอาสินค้าที่ว่าเราไม่เคยใช้มาลงนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ดีหรือว่าใช้ไม่ดีรับรองว่าสั่งได้เลยถึงมือแน่นอนนะครับเพราะว่า Shopee เป็น อ่า
สินค้าที่อ่ามีคุณภาพ
อ่าเขามีคุณภาพเขาไม่หลอกลวงอยู่แล้วนะครับ
จาก จากโรงงาน
ใช่
โดยตรงเลยเขาผลิตมา
ใช่ครับ เขาผลิตมาก็ก็คือถึงมือแน่นอนก็คือรอจ่ายตังค์หน้าบ้านได้เลย
ใช่ใช่ อย่าหนีไปไหนนะ
<laughs> ก็
<laughs> รอรอจ่ายตังค์นะครับ
ก็จะมีพนักงานโทรอ่าเพราะว่าบ่าวจักรก็ที่ว่าซื้อสินค้ามาเกี่ยวกับอุปกรณ์หาปลาทุกอย่างก็คือส่วนมากจะสั่งทั้งนั้นเพราะว่าถ้าเราไปซื้อตามร้านราคามันก็ แพงกว่าที่เราสั่งอีก
ใช่ สั่งใน Shopee นี่จะราคาจะถูกกว่าเยอะ
อ่าราคาจะถูกกว่า
แล้วก็ได้คุณภาพ
ใช่ ได้คุณภาพด้วยแต่ว่า เราก็ต้องศึกษาก่อนว่าสินค้านั้นอ่ะ คนมันสั่งเยอะไหมถ้าว่ามีคนสั่งเยอะก็คือนั่นแหละเราก็อ่า
กดสั่งได้เลย
อ่ากดสั่งได้เลยแต่ว่าของที่บ่าวจักใส่ตะกร้าหรือว่าอ่าสวัสดีครับผมเล็กยาลาใส่ไปในลิงก์ก็คือสั่งได้เลยครับเพราะว่าแน่นอนมีคุณภาพแน่นอน เพราะว่าเป็นสินค้าที่เราใช้แล้ว
อ่า
ทดลองแล้ว
ใช่ถ้าใคร <coughs> ถ้าใครสนใจกล้อง GoPro นะครับผมแนะนำให้ซื้อเลย
อ่า ให้ซื้อเลย
อ่าให้ซื้อตั้งแต่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามขึ้นไปเลย
ใช่รับรองว่า
เพราะว่าคุณภาพ ภาพคมชัดแล้วก็ อ่าความสามารถหลากหลาย
ใช่
ในระบบ โปรแกรมเขาอ่า
อ่า
ใช้งานดีลุยน้ำ
ครับ
ถูกฝนก็ได้
อ่า
อ่า
แล้วก็สั่งในอ่าตะกร้าได้เลยเหมือนกันใน
อ่า
ในช่องของบ่าวจักรพาลุยหรือว่าลิงก์ของสวัสดีครับผมเล็กยะลาเพราะว่าบ่าวจักรพาลุยก็สั่งจาก Shopee เหมือนกัน
ตอนนี้ก็หันมาใช้ GoPro แล้วก็ด้วยประสบการณ์ที่ใช้ด้วยตัวเองกับบ่าวจักรพาลุย
อ่า ใช่
สุดยอดรับรองรับทน
ทนแน่นอนแล้วก็ภาพออกมาคือคมชัด
อ่าแน่นอน ใช่
แน่นอนไม่ใช่ว่าโทรศัพท์ไม่ดีนะโทรศัพท์ก็ดีแต่ว่าเราแนวที่ว่าเราสายลุยสายอ่าผจญภัยถ้าใช้โทรศัพท์ถ้าฝนตกเราก็ถ่ายไม่ได้
ก็ อ่า ใช่
อ่าแต่ถ้า กล้อง GoPro ลุยไปเลยครับทุกคนรับรองไม่เปียกฝนตกยังไงก็ลุยไปเลย
สามารถถ่ายในน้ำได้ถึงสิบเมตร
อ่า ใช่
อ่า สบายสบายสบายเลยแล้ว
ถ่าย ถ่ายใต้น้ำถ่ายในท่อหรือว่าถ่ายแล้วแต่เลย
อ่า จะถ่ายในห้องน้ำแล้วแต่ก็ได้หมด
เออแล้วแต่ ได้หมดจะถ่ายบนเตียงก็ได้
ถ่ายในห้องก็ได้ถ่ายได้หมดอ่า
เออถ่ายได้หมดครับ GoPro แล้วก็พาง่ายด้วยสะดวกด้วยเพราะว่ากล้องมันเล็กกระทัดรัด
อ่าใช่
อ่า
แล้วก็ smooth ด้วยภาพ
ภาพนี้ไม่
วิดีโอไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ไม่ต้องกลัวเลยครับทุกคนภาพก็คือโอ้โห
ความละเอียดสุดยอด
สุดยอด ขยายก็คือไม่แตกเลย
อ่าแล้วเราขยายก๊อปขยาย เฮ้ยว่าไงอ่ะโอ้ทาปากแดงแป๊ดเลยดูครับดูเด็กทาปากโอ้ยโลเลยอย่างโลเลยอยากให้แต่งหน้าให้อ่ะ เอาแม่แต่งหน้าให้โอ้สุดยอดเลยพี่หลาม โลเลยอย่างโลเลย
ก็ถ้าอาจจะติดตามบ่าบ่าวจักรพาลุยอีกช่องทางหนึ่งก็ในเฟซได้เลยครับบ่าวจักรพาลุยนะครับ
แล้วก็ ทุกคนย้อนกลับไปดูในคลิปที่ว่าบ่าวจักรพาลุยนะครับภาพคุณภาพ คุณคุณภาพดีมากๆครับ
อ่าหรือว่าของ
ดูเป็นดูเป็นตัวอย่างได้เลยครับผม
อ่าหรือว่าในคลิปของสวัสดีครับผมเล็กยาลาก็ได้ที่ว่าอาจได้เอากล้อง
อ่า
GoPro ถ่ายนี่รับรองกับโทรศัพท์คนละเรื่องครับ
คนละเรื่อง หนังคนละม้วน
ใช่
อ่า
ก็ประสบการณ์ของ บ่าวจักรพาลุยก็มีให้เห็นมาเยอะก็คือแต่ก่อนก็คือทำกับอ่าโทรศัพท์เครื่องเก่าก็คือ Oppo เอ สาม เอส เครื่องนั้นเปลี่ยนหน้าจอไปประมาณ อ่า
ห้าหกครั้งแล้ว
ห้าหกครั้งแล้วครับจนว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้วพังแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
อ่าก็เลยเปลี่ยนมาใช้ซัมซุง พอใช้ซัมซุงเครื่องนี้ก็เกือบจะหล่นตกน้ำอีกแล้วอ่านั้นตามจริงก็ต้องเปลี่ยน หน้าจอก็คือโทรศัพท์แต่ว่าตกน้ำก็คือเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
ระบบไฟฟ้านี่
อ่าใช่
ถ้าถูกน้ำแล้วก็เรียบร้อยครับ
เครื่องเก่าของ
ซ่อมแล้วก็ไม่เหมือนเดิม
<laughs> บ่าวจักรพาลุยทำทำคลิปลง YouTube มาตกน้ำไปห้าหกครั้งเปลี่ยนหน้าจอทีหนึ่งพันพันกว่าบาท ก็ไม่คุ้มเพราะว่าถึงว่าอ่าจะมีรายได้แต่ว่ายอดเข้ามันน้อยครับ ยังไม่คุ้มกับค่าซ่อมโทรศัพท์เลยแต่ว่าอ่าบ่าวจักรพาลุยก็คืออ่ะก็คือของที่ว่าเราชอบอ่ะแนวเราอ่ะ เราก็เออทำสู้ ถึงว่ารายได้เข้ามามันจะน้อยแต่ว่าความชอบของเราที่ว่าเราได้ถ่ายแล้วก็ให้อ่าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ว่าติดตามรับชมได้อ่าได้ชมกันก็คือ
เสียดายลงไปท้ายในแนวตังเลย
เออมันมันมันไม่ขึ้นคลิปไง
อ่าใช่
อ่า
ไป
ใช่
เอาก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆ
อ่าใช่ครับ มีอะไร
จะมาบอก
ดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
จะมาเล่ามาเล่าให้
อ่า
เอฟ ซี ฟัง
เดี๋ยวถ้าเบาจากอ่าหยุดอ่าเหมือนกับว่า ช่วงที่ว่าหยุดนะครับ เดี๋ยวก็จะพาบางทีอาจจะไปนั่งไลฟ์สดเล่าประสบการณ์กันนะครับ ในช่องสวัสดีครับผมเล็กยะลาก็เดี๋ยวจะเล่าอ่าประสบการณ์ของบ่าวจักรพาลุยที่ว่าเคยทำคลิปมาตั้งแต่แรกเลยว่า อ่า ใช้เวลานานไหมที่ว่าประสบความสำเร็จขึ้นมาอ่าจนว่าถึงอ่าปัจจุบันนี้
เริ่มต้นยังไง เริ่ม
อ่า ปัจจุบันนี้ถามว่าสำเร็จแล้วยังก็สำเร็จไปแค่ขั้นหนึ่งครับ แต่ว่า เราก็ไม่ท้อเพราะว่าเป็นสิ่งที่ว่าบ่าวจักรพาลุยอ่าชอบในการอ่าถ่ายที่จะทำแล้วก็มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์อ่ามีเพื่อนๆเข้ามาติดตาม รับชมก็อ่าภูมิใจนะครับ ภูมิใจแล้วก็อาจะทำไปอ่าเรื่อยๆ อ่าก็เดี๋ยวค่อยเจอกันนะนะครับ ทุกคนวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆ เอฟ ซี กันก่อนนะครับในช่องสวัสดีครับผมเล็ก
มากาแฟก่อน
เล็กยาลาแล้วก็บ่าวจักรพาลุยนะครับ วันนี้ก็ลาทุกคนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่แน่สองสามวันนี้ก็อาจจะอ่านั่ง คุยกันนะครับ นั่งคุยเล่าประสบการณ์กัน แล้วก็จะถามอะไรคอมเมนต์อะไรก็ ถามมาได้เลย
โอเคบายบายครับทุกคน
โอเคครับบ๊ายบายครับผม